สวัสดีค่ะวันนี้ศูนย์รถวิลแชร์ไฟฟ้าซีเนียแคร์จะขอแนะนำรถวิลแชร์ไฟฟ้ารุ่น a อ r w h ว e l ซึ่งมีน้ำหนักเบาเพียง13.5กิโลกรัมทำให้พกพาสะดวกประโยชน์ของการใช้รถวิลแชร์ไฟฟ้าคือช่วยให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยหรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดินสามารถเดินทางไปสถานที่ต่งางๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นห้างสรรพสินค้าหรือนำพกพาขึ้นเครื่องบินได้สะดวกค่ะนอกจากนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการใช้รถวิวแชร์ไฟฟ้าคือช่วยให้ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดินมีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นเช่นไปเที่ยวสวนสาธารณะกับครอบครัวก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้นค่ะเราจะมาแนะนำคุณสมบัติต่างๆของรถยิแชร์ไฟฟ้าซ i เนียแคร์รุ่นแอร์วิ l กันค่ะรถวิวแชร์ไฟฟ้าซ i เนียแคร์รุ่นแอร์วิลโครงสร้างผลิตจากแมกนีเซียมอัลลอยรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลกรัมวิธีกางรถวิวแชร์ไฟฟ้ารุ่นแอร์วิกางรถออก ดันเบาลงจนสุดยกพนักพิงขึ้นเปิดที่วางเทา้าวิธีการเก็บรถยกที่วางเท้าขึ้นดันเบาขึ้นนำพนักพิงลงขุบรถจะมีหูหิ้วสําหรับการยกรถสามารถนำขึ้นท้ายรถและนำขึ้นเครื่องบินได้สะดวกเพราะรถรุ่นนี้มีน้ำหนักเบา เพียง13.5กิโลกรัมโดยแบตเตอรี่ลิเธียมมีน้ำหนัก2กิโลกรัมสามารถถอดออกและนำขึ้นเครื่องบินได้โดยมีใบรับรองตามข้อกำหนดของสายการบินวิธีการถอดแบตออกจับที่หงหิ้งและสามารถดึงออกได้เลยวิธีการใส่แบตเตอรี่นำแบตเตอรี่มาไว้ในตำแหน่งดานลงไปในช่องและกดลง ก็สามารถใช้งานได้เลยเบาะนั่งทำจากผ้าใยไนลอนทอเป็นตาข่ายจึงระบายความชื้นได้ดีมีความกว้างและลึกเหมาะสำหรับผู้ใช้ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็สามารถนั่งได้สบายและยังสามารถถอดซักทำความสะอาดได้อีกด้วยมอเตอร์มีกำลัง200วัตต์2ตัวทำงานแยกซ้ายและขวา จึงขึ้นลงทางลาดชันได้ดีและแบตเตอรี่สามารถใช้งานวิ่งระยะทางได้20กิโลเมตรในส่วนของจอยสติ๊กสามารถใช้งานได้ง่ายค่ะเพียงกดปุ่มเปิดเครื่องและบังคับตัวขันโยซึ่งสามารถปรับทิศทางได้360อองศาไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาหรือหมุนตัวสามารถตีวงเลี้ยวในที่แคบโดยสามารถปรับดับความเร็วได้5ระดับและมีปุ่มตแตรสำหรับใช้งานรถยูชาไฟฟ้ารุ่น i r r ์วิวสามารถใช้งานได้2ระบบเมื่อกดปุ่มเปิดเครื่องจะใช้งานระบบไฟฟ้าและปิดเครื่องเพื่อใช้งานแบบผู้ช่วยเข็น ที่วางเท้าสามารถยกขึ้นหรือพับเก็บได้ทั้งสองข้างเช่นเดียวกับที่วางแขนสามารถเปิดขึ้นจนสุดได้ทั้งสองข้างเพื่อให้ผู้ใช้งานรถวิวแชร์สามารถขึ้นลงรถได้สะดวกมีล้อแมกทันสมัยโดยล้อหน้าขนาด7นิ้วหมุนได้อย่างอิสระและล้อหลังขนาด12นิ้วโดยทั้ง4ล้อเป็นยางตัน ไม่ต้องเติมลมทนต่อแรงกระแทกและสามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นบนพื้นหญ้าพื้นทางปูกระับหรือทางลาดชันมาพร้อมล้อก,กันลหงายซึ่งสามารถปรับระดับได้มีเบรกมือล็อกล้อสองข้างซ้ายและขวาและมีเข็มขัดนิรภัยเป็นยัางไงกันบ้างคะ การใช้งานรถวิวแชร์ไฟฟ้าซีเนียแคร์รุ่นแอร์วิวที่มีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์รถวิวแชร์ไฟฟ้าซีเนียแคร์ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ